วันนี้เฮจะมาแนะนำ สี่ ท่าสร้างกล้ามหน้าอกด้วยดัมเบลเพียงคู่เดียว ท่าแรกครับ flat dumbbell bench press จะโดนในส่วนของอกกลาง ไม่กางศอกมากเกินไป เพราะการกางศอกมากเกินไปจะทำให้โดนหัวไหล่หุบเกินไปจะโดนหลังแขน ล็อกสะบัก ดันดัมเบลขึ้นมาชิดกัน เราจะเล่น สิบสอง ครั้ง สี่ เซตนะครับ ท่าที่ สอง ครับ Incline Dumbbell Bench Press ครับ จะโดนในส่วนของอกบน ปรับเบาะขึ้นมา สามสิบถึงสี่สิบ องศา หุบศอกเข้ามาเล็กน้อย ข้อมือบิดเข้ามาตามข้อศอกตามธรรมชาติได้เลย แล้ว press ขึ้น เอาดัมเบลมาชิดกัน ให้อกชิดกันด้วยนะครับ เราจะเล่น สิบสอง ครั้ง สี่ เซตนะครับ ท่าที่ สาม ครับ Flat Dumbbell Fly จะโดนในส่วนของอกด้านใน ปรับเบาะให้ขนานกับพื้น ชูแขนขึ้น กางแขนออกในลักษณะนี้ ไม่งอเข้ามา แล้วบีบเข้ามาหากัน เราจะเล่น สิบสอง ครั้งทั้งหมด สี่ เซตนะครับ ท่าที่ สี่ ครับ Close Grip Bench Press ครับ จะโดนในส่วนของอกด้านในนะครับ ให้ดัมเบลอยู่ที่หน้าอกและ press ขึ้นตรงๆ บีบให้ดัมเบลติดกันตลอดนะครับ ท่านี้เราจะเล่นทั้งหมด สิบสอง ครั้ง สี่ เซตนะครับ